โอ้ยยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง research เรา search มาให้แล้ว Pokemon Scarlet Violet วันนี้นะครับ ก็เอาใจสายคนรักพิคาชูนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพามาหาไอเทม Light Ball นั่นเอง ไอเทม Light Ball นะครับเป็นไอเทมที่จะเอาไว้ให้พิคาชูถือนะครับแล้วจะ boost พลังโจมตีทั้งด้านกายภาพและด้านเวทเนี่ยเป็น สอง เท่าไปเลยนะครับ โดยไอเทม Light Ball นี้นะครับสามารถหาได้จากพิคาชูตามป่าทั่วๆไปเลยนะครับ โดยพิคาชูที่อยู่ตามป่าเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะถือไอเทม Light Ball นี้ไว้นะครับ ตำแหน่งหาพิคาชูง่ายๆนะครับก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่จะมีพิคาชูเกิดอยู่โดยทั่วไปนะครับ แต่ถ้าอยากเจอพิคาชูมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถกินอาหารที่เพิ่ม Encounter Power Electric นะครับ ก็คือเพิ่มโอกาสการเจอโปเกมอนสายฟ้ามากขึ้นนะครับ จะทำแซนด์วิชกินเองหรือซื้อจากร้านอาหารก็ได้นะครับ วิธีการหาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าพิคาชูตามป่าเนี่ยจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะถือไอเทมนี้เอาไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะลองจับมาดูแล้วก็เอามาเช็คดูนะครับว่ามีไอเทมติดมาไหม แต่ถ้ากลัวเปลืองโปเกบอลนะครับ เราก็สามารถใช้โปเกมอนที่มีท่าโจมตีนะครับที่ขโมยไอเทมนะครับอย่างท่า Covert หรือว่าท่า Thief นะครับสองท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่โจมตีไปแล้วนะครับ ขโมยไอเทมของอีกฝั่งกลับมาด้วยนะ แต่ว่าเงื่อนไขการจะขโมยให้สำเร็จเนี่ยเราต้องไม่ถือไอเทมไว้นะครับ โปเกมอนที่ใช้ท่าโจมตีนี้เนี่ยจะต้องไม่ถือไอเทมไว้ถึงจะขโมยสำเร็จนะครับ เราก็สามารถใช้ท่าโจมตีพวกนี้นะครับไปตีพิคาชูแล้วก็ขโมยไอเทมกลับมาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องจับก็ได้ หรืออีกวิธีนึงนะครับก็คือการหาโปเกมอนที่มี ability Flick นะครับ ability Flick เนี่ยจะทำการส่องดูนะครับไอเทมที่อีกฝั่งถืออยู่นะครับ แล้วเราก็จะรู้ได้ว่าโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยถือไอเทมอะไรไว้นะครับ เราก็สามารถหาโปเกมอนที่มี ability นี้เนี่ยแล้วก็เอามาเดินส่องดูพิคาชูตัวที่มันถือ Light Ball ไว้นะครับ แล้วเราก็จับแค่ตัวที่ถือ Light Ball แค่นั้นก็พอ ส่วนโปเกมอนที่มี ability นี้นะครับก็จะขึ้นรูปไว้ให้ตามนี้เลย คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม PeExTic ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าบาย